ชมค่ะขบวนพระธุดงค์ขณะนี้ ได้เดินทางมาถึง หน้าวัดพระธาตุพนมเรียบร้อยแล้วนะคะขณะนี้ท่านก็กำลัง เดินเข้าสู่ หน้าวัดพระธาตุพนมเพื่อ ไปกราบนมัสการพระธาตุพนมนะคะ พระธุดงค์ทั้งหมดห้าร้อยรูปนะคะ ขณะนี้ สาธุชน ก็ได้ถวายน้ำดื่มแล้วก็ ดอกไม้นะคะ แล้วก็ได้รดน้ำ ส่งส่งน้ำ ก็ได้ส่งน้ำ ส่งน้ำพระอาจารย์นะคะ สาธุชนก็ส่งน้ำพระอาจารย์นะคะ สาธุชนก็กำลังส่งเท้าพระอาจารย์นะคะ เนื่องจากว่าพระอาจารย์ ที่ร่วมขบวนธุดงค์ด้วยห้าร้อยรูปนะคะ มีผ้ารองด้วยนะคะ สาธุชนเอาผ้ามารองให้พระอาจารย์ท่านเหยียบนะคะ ผ้าก็เปียกหมดนะคะ เป็นภาพที่งดงามมากนะคะ ในขบวนต้อนรับพระธุดงค์ จะส่งกลิ่นหอมอบอวลไปด้วย เครื่องหอมนะคะ น้ำอบน้ำหอมที่สาธุชน นำมาผสมน้ำ แล้วก็ รดน้ำพระธุดงค์นะคะ ขบวนยาวเหยียดค่ะ ขบวนยาวมาก อันนี้เป็นขบวนที่พระธุดงค์ เดินเข้ามานะคะ สาธุชนก็รดเท้านะคะ อันนี้อยู่ อันนี้อยู่ท้ายขบวนนะคะ ถ้าหัวขบวนอยู่ด้านหน้านะคะ ถ้าหัวขบวนก็สุดลูกหูลูกตาเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ดูนะคะ สาธุชนก็รดเท้าบ้างรดมือบ้างนะคะ ให้ พระธุดงค์นะคะ คุณผู้ชมคะ อันนี้นะคะ สาธุชนก็กำลังรดน้ำ พระอาจารย์ ที่ เดินธุดงค์มาที่วัดพระธาตุพนมนะคะ ด้านหน้าเราก็ที่เห็นเป็นยอดอยู่นั้นคือองค์พระธาตุพนมนะคะ อันนี้เราอยู่ท้ายท้ายแถวนะคะ ซึ่งยาวมาก อันนี้น้องเพิ่งมาถึงนะคะ มาถวายดอกไม้นะคะ วันนี้อยากให้ทุกท่านเห็นบรรยากาศ ในการต้อนรับพระธุดงค์นะคะ แล้วก็รด รดน้ำนะคะ อันนี้นะคะ ทั่วบริเวณมีกลิ่นหอมมาก ก็สาธุชนก็เช็ดเท้า รดเท้า รดน้ำ แล้วก็เช็ดเท้าให้พระธุดงค์นะคะ บางท่านก็รดมือท่านนะคะ แล้วแต่นะคะ ท่านมาถึงประมาณหกโมงกว่านะคะ ตอนแรกก็จะเข้ามาตอนสี่โมง เนื่องจากว่าระหว่างทางมีสาธุชนมาคอยต้อนรับท่านมากนะคะ ก็เลยทำให้ขบวนท่านช้านิดนึง แต่สาธุชนที่มา รอรับ ก็ ยังรอนะคะ นี้นะคะ อันนี้นะคะคุณผู้ชมคะ สาธุชนที่มานี่คือมาจากทั่วประเทศนะคะ มาจาก ทั่ว สารทิศนะคะ ชาวพุทธจากทั่วประเทศเลยนะคะ พระธุดงค์ทั้งหมดห้าร้อยรูปนะคะ สาธุชนมารอรับพระอาจารย์มากมายนะคะ พระอาจารย์ท่านก็ปีติใจที่เห็นสาธุชน มา ต้อนรับนะคะ ตลอดเส้นทางนะคะ ได้ยินแต่คำว่าสาธุสาธุของสาธุชนนะคะ ที่มาร่วมรับ พระอาจารย์นะคะ พระอาจารย์ ท่านก็โปรยดอกไม้ให้โยมด้วยนะคะ
กราบเลยยายใจกราบลงไป กราบลงไป เออกราบเลย
เลย อันนี้หัวขบวนนะคะคุณผู้ชมคะ คุณผู้ชมคะอันนี้พระพระอาจารย์สมภพหรือหลวงพ่อสมภพนะคะ ซึ่งเป็นพระอาจารย์ของ ของพระอาจารย์จรัญอีกทีหนึ่งนะคะ
อะไรอะไรนะ
อันนี้พระอาจารย์จรัญนะคะ ท่านก็กำลัง รับ ประเคนดอกไม้ เครื่องหอมจากสาธุชนนะคะ อันนี้พระอาจารย์จรัญนะคะ คุณผู้ชมคะขบวนพระธุดงค์เดินมาถึงหน้าวัดแล้วนะคะ ธุดงค์มาถึงหน้าวัดแล้วนะคะนำโดยพระอาจารย์สมภพ และพระอาจารย์จรัญนะคะ นี้นะคะ อันนี้พระอาจารย์สมภพท่านเข้ามาสู่ ผ่านซุ้มประตูวัดเข้ามาในบริเวณวัดแล้วนะคะ ท่านก็เข้ามาแล้วนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ขบวนด้านหน้าสีขาวมือตามด้วยพระอาจารย์จรัญนะคะ นำขบวนพระธุดงค์ห้าร้อยรูป ตามเข้ามานะคะ ตอนนี้ท่านก็ก้าวเข้าสู่ซุ้มประตูวัดธรรม วัด พระธาตุพนมแล้วนะคะ
ปากแต่ปากมันพูดเป็นคำไม่ชัด
อันนี้นะคะ
มือมือมือกับมือนี่ชัดมาก
ค่ะอันนี้ท่านก็เข้าสู่วัดพระธาตุพนมเรียบร้อยแล้วนะคะ
สาธุ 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 สาธุ
โทษนะครับขอโทษนะครับข้างหลังนะ ไม่ชีโทษนะ
หมดไปนี่แต่มันไปแน่มันน้ำของ
ช่วยกันนะช่วยกันหน่อย ปัจจัยก็มีด้วยนี่ ปัจจัยก็มีด้วย
อาจารย์ รับ ปัจจัยเทวธรรม
ใครมีปัจจัยนะเลือกออกมา
เอาพนักงานเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่
แล้วก็ดอกไม้ธูปเทียนนะคะที่สาธุชนนำมาถวาย
มันหดไปถึงไหนพ่อมูเจ้า
พระอาจารย์จรัญนะคะ
มาเลยครับ เจ้าที่
ผู้ชมคะนี่เป็นขบวนพระธุดงค์ที่เดินเข้าสู่ วัดพระธาตุพนมเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้นำโดย พระอาจารย์จรัญนะคะ
มาจะมีไกลไหมมีไกลไหม
นำขบวนมาถึง แล้วนะคะ เดี๋ยวท่านก็จะเดินเข้าสู่ตัวองค์ พระธาตุพนมนะคะ ตอนนี้เข้าสู่บริเวณ วัดนะคะเพิ่ง ผ่านซุ้มประตูวัดเข้ามานะคะ นี้นะคะ สาธุชนเยอะมากขบวนงดงามมากเลยนะคะคุณผู้ชมคะ
สาธุสาธุ
อันนี้นะคะ อันนี้นะคะ พระอาจารย์ท่านก็จะจะเดินเข้ามานะคะ อันนี้นะคะ พระอาจารย์ท่าน อันนี้พระอาจารย์สมภพนะคะ อันนี้พระอาจารย์สมภพท่านเดินทาง มาหน้าขบวนนะคะ ก็มาถึงแล้วนะคะ มาถึงหน้าวัดแล้วก็อันนี้กำลังยกท่านเข้าสู่ บริเวณองค์พระธาตุพนมนะคะ องค์พระธาตุพนมนะคะ ยกนะคะหนึ่งสองสามยกท่านขึ้นนะคะ พระอาจารย์จรัญเดินทางมาถึงหน้า วัดพระ หน้าหน้าองค์พระธาตุแล้วนะคะ หน้าองค์พระธาตุพนมนะคะ นี่คือพระอาจารย์จรัญนะคะ สาธุชนก็ต้อนรับหน้าวัดเยอะมากนะคะ อันนี้สาธุชนมาเยอะมากนะคะ อันนี้สาธุชนมารับ อันนี้อยู่หน้าวัดแล้วนะคะ
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวขยับนิดเดียวขยับนิดเดียวระวังกระเป๋าสตางค์ทรัพย์สินนะครับ ขอโทษนะครับ
อันนี้ท่านท่านเข้าไป จ้ะจ้ะเชิญเลยจ้ะ จ้าจ้ะ ไปเลย
ถวายทานหรือยัง
ยังไม่ไหวให้พี่ไหว
เข้ามาเลยเข้ามาเลยเบียดเข้ามาได้เลย
อันนี้ท่านเข้าสู่ บริเวณขององค์พระธาตุพนมแล้วนะคะ ตอนนี้ขบวนพระธุดงค์เริ่มเข้าสู่วัดพระธาตุพนมเข้าสู่บริเวณองค์พระธาตุพนมแล้วนะคะ นะท่านเดินผ่านซุ้มเข้าองค์พระธาตุแล้วนะคะ อันนี้ขบวนนะคะ ดูดูนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดูนะคะ คุณผู้ชมค่ะ ดูพระขบวนพระอาจารย์นะคะ อันนี้เฉพาะในในในบริเวณหน้าหน้าวัดหน้าไม่ใช่หน้าวัด หน้าองค์พระธาตุนะคะ ที่จะเข้าสู่ ตัวองค์พระธาตุแล้วนะคะ อันนี้คือในบริเวณวัดนะคะ คุณผู้ชมค่ะ พระอาจารย์เยอะมาก อันนี้พระอาจารย์ท่านกำลังเข้าเข้าวัดนะคะ
ชยชยอนันตนาปุรังอนันตรพุทธังมาเสนพยาคติปาชยชย
ไกลอ่ะ ไกลไปไม่ถึงแขนสั้น สาธุค่ะ
ชยชยปรเนตะเลสัทธาสุทยาชยชยธรเนปาติสัทธาชยชยมังคลังลายาภาวะเคชยชย
อันนี้คุณผู้ชมดูนะคะ
วารุณย ชยชยรักเสสุรโม
ผู้ชมค่ะดูนะคะ
ชยนาโคเวรุ
บนพระแพรที่มารับพระธุดงค์นะคะ
นาโค เวโร ปะโคจจัน
ก็สาธุชนก็จะส่งน้ำพระนะคะ
ติมา ยา โทเมนัตต
สาธุเจ้าค่ะ
โย สาโกเว
อันนี้นะคะ
โรวารุโน
ว่าจะเสร็จก็จะคอแห้งไม่มีใครถามว่าหิวน้ำ
ติสา ติรา
นี่แหละฝนตกไม่รั่วฟ้า
พระธุดงค์พระอาจารย์หิวน้ำเหรอคะ
สมราเทวา
ก็พูดให้มันสนุกไปอย่างนั้นแหละ
อาปโย
อันนี้สาธุชน นั่งเรียบร้อยนะคะ พระอาจารย์จรัญท่านรอรับพระธุดงค์ที่ร่วมขบวนกับท่านทั้งหมดห้าร้อย รูปนะคะ ท่านรอรับอยู่ที่หน้าบริเวณทางเข้าองค์พระธาตุพนมนะคะ ท่านรอรับ พระธุดงค์ทั้งหมดห้าร้อยรูปนะคะ ตอนนี้ก็ พระ ธุดงค์ท่านก็ทยอยเดินทาง เข้านะคะ เข้าในเขตองค์พระธาตุพนมนะคะ คุณผู้ชมคะเป็นภาพที่งดงามมากนะคะ อยากให้คุณผู้ชมมาเห็น เหมือนที่บูเห็นนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็ดูนะคะคุณผู้ชมค่ะ ก็จะมีสาธุชน แล้วก็มีสาธุชนนั่ง เป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ งดงามมาก รอรับพระอาจารย์ ที่เดินธุดงค์ทุกรูปเลยนะคะ อันนี้ก็คือสาธุชนที่ นั่งรอรับพระธุดงค์นะคะ นี่นะคะ อันนี้บูแพนกล้องให้ทุกท่านได้เห็นนะคะ ว่าสาธุชนที่มารับ พระอาจารย์นั้นเยอะมากนะคะ อันนี้อยู่ด้านหลังฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือแพนกลับไปนะคะ แล้วก็มีสาธุชนที่อยู่ด้านนอกอีกเยอะมากนะคะ ดูนะคะ อันนี้นะคะ ก็จะมีสาธุชนรอรับ พระ ธุดงค์อยู่ด้านใน ขององค์พระธาตุด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะนี่เป็นบริเวณภายใน องค์พระธาตุพนมแล้วนะคะ ที่ พระอาจารย์ท่าน เข้ามานะคะ พระธุดงค์ท่านเข้ามา พัก เพื่อเตรียมถวายดอกไม้ธูปเทียนเนี่ยองค์พระธาตุพนมนะคะ เพื่อที่จะทำพิธีกราบพระธาตุพนมนะคะ ตอนนี้ก็มีสาธุชนมารอรับ ภายในนะคะ ก็เยอะนะคะ เยอะมาก ก็มีทั้งแม่ชี มีทั้งสาธุชนนะคะ ส่วนใหญ่ที่เข้ามาในบริเวณภายในองค์พระธาตุพนมนี้ส่วนใหญ่ก็คือจะแต่ง จะเป็น นุ่งขาวนะคะ ดูองค์พระธาตุพนมนะคะคุณผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมคะดูจากมุมภายในนะคะ ที่พระอาจารย์จรัญรอรับพระธุดงค์ทั้งหมดห้าร้อยรูปนะคะ ที่เดินร่วมขบวนมากับท่านนะคะ อันนี้เราถ่ายจากภายด้านภายในขององค์ องค์พระธาตุนะคะ อันนี้มีสาธุชนรอรับอยู่ภายในนะคะ อันนี้ อันนี้นะคะ มี
ที่เดินจาริกธุดงค์ผาซ่อนแก้ว
ดูสาธุชนนะคะ
สู่พระธาตุพนม
เป็นภาพที่งดงามและอบอุ่นมากนะคะคุณผู้ชมคะ เนื่องจากว่าสาธุชนที่มาเนี่ย มาจากทั่วประเทศนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้ก็จะให้ท่านผู้ชมเห็นสาธุชนด้วยนะคะ สาธุชนที่มารับนะคะ เยอะนะคะ บุขอกราบอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้พระพุทธศาสนาต่อไปนะคะ สาธุค่ะ